อ่ะก่อนรับสายกันนะครับ แนะนำหนังสือนิดนึงสตีเวนเจอราร์ดตำนานตลอดกาลแห่งแอนฟิลด์เคยอ่านไว้นานมากแล้ว แล้วโคตรนานเลยกว่าจะอ่านจบเว้ย เพราะว่าหนังสือแม่งหนามาก โคตรหนาเลยสาเหตุที่ซื้อเล่มนี้มาอ่าน เพราะว่าผมเป็นคนที่ชื่นชอบสตีเวนเจอราร์ดมาก ผมไม่ได้เชียร์ลิเวอร์พูลนะผมเป็นผมเชียร์อาร์เซนอลทั้งใจเลยแต่ผมรักสตีเวนเจอราร์ดมาก ผมว่าหลายคนเป็นแบบนี้นะ ไม่ว่าจะเป็นเด็กแมนยูก็ชื่นชมสตีเวนเจอราร์ดนะอาจจะไม่ได้แบบว่า
อือฮึ
เฮ้ย กูรักเจอราร์ดเว้ย แต่ว่าแอบชื่นชมในใจพี่อู๋ว่าป่ะ
มีมีผมก็ชื่นชอบเพราะว่าเขาเป็นนักนักฟุตบอลที่เก่งอะไรเป็นกัปตันทีมอะไรอย่างเงี้ย
ใช่ เขาไม่ได้จ่ายบอลดีแบบเดอะบรอยเขาไม่ได้เลี้ยงบอลเก่งเหมือนโรนัลดินโญ่ไม่ได้ยิงดีเหมือนคริสเตียโนโรนัลโดอ่ะแต่ว่าเจอราร์ดแม่งมีหัวใจอะไรบางอย่างที่มีความเป็นผู้นำอ่ะเป็นนักรบในสนามฟุตบอลน่ะซึ่งหนังสือเล่มนี้รวบรวมชีวประวัติของเจอราร์ดเอาไว้นะครับถ้าคุณได้อ่านไปอ่ะมันจะเหมือนคุณดูสารคดี
ครับ อืม
Netflix ของเบคแฮมอ่ะอูเคยดูปะ
เคยดูครับเคยดู
แต่ว่าก็จะไม่ได้อรรถรสแบบนั้นนะเว้ยแต่ว่าได้อารมณ์แบบนั้นนะครับมันไม่ได้แบบไล่เลียง A B C D E นะครับมันเป็นเหมือนบทชีวิตของเจอราร์ดแต่ละบทอาจจะไม่ได้ต่อเนื่องกันมากซึ่งตั้งแต่เริ่มค้าแข้งจวบจนแขวนสตั๊ดเลยนะครับมีเรื่องราวมากมายยกตัวอย่างบทแต่ละบทเนี่ยน่าสนใจมากพี่อู๋คุณจะรู้เลยว่าถ้าคุณอ่านจบคุณจะรู้เลยว่าสตีเวนเจอราร์ดแม่งสนิทกับหลุยส์ซัวเรสมาก
อ่ะ
หลุยส์ซัวเรสอยู่ในแทบจะทุกชีวิตของเจอราร์ดเลยมีบทหนึ่งน่าสนใจมากชื่อบทว่าอะไรรู้ป่ะอู๋
ว่า
ลื่น
จริงเหรอ
จริงเขียนว่าลื่นเลยซึ่งเขาเขาก็เล่าแบบเจาะลึกอะครับวันนั้นเนี่ยลิเวอร์พูลเป็นทีมที่ลุ้นแชมป์อยู่แชมป์อยู่ในกำมือแต่ปรากฏว่าสตีเฟนเจอราร์ดเสือกลื่น
อืม
แล้วโดนเดมบาบาฉกไปยิงทำให้โอกาสลุ้นแชมป์มันอยู่ในกำมือของอีกทีมหนึ่งอะซึ่งมันก็จะถูกขยายความในบทนี้ไม่ว่าคุณจะเป็นแฟนแมนยูคุณอ่านหนังสือเล่มนี้คุณจะชื่นชอบนักฟุตบอลคนนี้นะครับรวมไปถึงถ้าคุณไม่ได้ดูบอลเลยคุณอาจจะไม่อินมากนะครับแต่ถ้าคุณเป็นแฟนบอลไม่ว่าคุณเชียร์ทีมไหนคุณดูเล่มนี้แล้วคุณจะรักผู้ชายคนนี้มากขึ้นนะครับสตีเฟนเจอราร์ดนะสวัสดีครับคุณทูใช่ไหมครับ
ครับ
คุณทูพลอยบอกว่าคุณทูเป็น
ครับ
ซี อี โอ เหรอครับเป็นเจ้าของบริษัทอย่างนี้ใช่ไหม
แก้ข่าวครับเป็น director ครับใจเย็นครับเดี๋ยวโดนไล่ออกครับ
อ่าเป็น director เป็น director ใช่ไหมฮะหน้าที่ของ
ครับ
director คืออะไรอะครับ
ก็ภาษาไทยมันแปลว่าแบบเฉยๆเนาะแปลว่าผู้อำนวยการเนาะผมดูฝ่ายขายแล้วก็ฝ่ายการตลาดครับ
ผู้อำนวยการฝ่ายขายและฝ่ายตลาดนะครับปัญหาที่เจอมีอะไรบ้างครับระบายออกมาได้เลยนะครับ
ก็ปกติก็ทำงานครับแล้วก็มีลูกน้องเนี่ยก็ค่อนข้างเยอะถ้าเบ็ดเสร็จรวมปุ๊บตั้งแต่ระดับ operation มาปุ๊บก็ประมาณสักสองร้อยคนนะครับก็จะเจอแบบกว้างขวางมากนะครับทั้งระดับที่เป็นแบบเด็กๆเลยเนาะแล้วก็เจอระดับที่เป็นแบบอ่าเป็นผู้บริหารตัวที่เป็น manager ระดับกลางแล้วกันก็จะมีความแตกต่างกันมากพอสมควรเลยเจอหลายรูปแบบมากเลยครับ
อือหือหลากหลายรูปแบบเพราะว่าทำงานตรงนี้มันเจอคนมากมาย หลากหลายสไตล์หลากหลายช่วงวัยถูกต้องไหมครับพี่ทู
ใช่ครับ
พี่ทูอายุเท่าไหร่ฮะตอนเนี้ย
สี่ เอ็กซ์ ฮะ
สี่ เอ็กซ์ หมายถึงว่าก็เป็นเลยหลักสี่ไปแล้ว
อยู่ในหลักสี่ครับ
อยู่ในหลักสี่อยู่ในหลักสี่แถวๆนั้นก็ประมาณสี่สิบต้นโดยประมาณคนส่วนใหญ่ที่เจอจะเป็นเด็กรุ่นใหม่ไหมฮะที่มาสมัครงานที่มาพบเจอเนี่ย
ตอนนี้เจอเด็กรุ่นใหม่เยอะครับ น่าจะเป็นแบบยี่สิบกว่าๆเพิ่งเรียนจบนะครับ ก็เยอะเหมือนกัน
อ่าก็เป็นเด็กรุ่นใหม่นะครับปัญหาที่เจอเล่าให้ฟังได้ไหมครับที่แบบว่าด้วยตำแหน่ง Director เจอเนี่ยมันเจออะไรบ้าง
ก็เดี๋ยวยกตัวอย่างสักเคสหนึ่งนะครับ ที่ตราตรึงอยู่ในความทรงจำแล้วกันนะครับ ก็เคสนี้จะตั้งชื่อมันว่าสัมภาษณ์แบบอนาล็อกแล้วกันนะครับ
อืมอนาล็อก
ก็พอดีมีตำแหน่งงานว่างนะครับ ก็เลยอยากจะหาคนมาทำหน้าที่นี้นะครับ ก็เลย request ไปที่ เอช อาร์ ก็มี requirement มี เจ ดี อะไรเรียบร้อยนะครับ เขาก็ไปเฟ้นหามาให้ คนนึงแล้วกัน คนนี้ผมจำได้เลยนะครับ ก็ชื่อคุณประมาณแบบคุณประวิทย์แล้วกันนะครับ ก็เป็นอายุประมาณสักยี่สิบห้าได้ครับคิดอะไรครับ
อืม
พอพูดชื่อประวิทย์แล้วแปลกๆแล้ว
อ๋อเรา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 เห็นภาพคุณประวิตรขึ้นมาเลยพอคุณพูดชื่ออะแต่ไม่น่าใช่ท่านนั้นโอเคโอเคอันนี้เป็นคุณประวิตรอายุยี่สิบห้า
ก็ อ่า
เขาเขาไม่ได้หลับในเวลางานอะไรแบบนี้ใช่ไหมฮะ
ประวิทย์อายุยี่สิบห้านะครับ ไม่ได้หลับครับ แต่เขาอาจจะใส่นาฬิกาครับ
โอเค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 น่าจะบังเอิญน่าจะบังเอิญน่าจะบังเอิญ
โอเค ก็สัมภาษณ์ครับ ก็แกก็มาเตรียมตัวเนาะ มีการ pre-test อะไรเรียบร้อยแล้วนะครับ แล้วแกก็โปรไฟล์แกเนาะ ก็จบมหาลัยนะครับก็จบมหาลัยแบบระดับกลางๆแหละครับแล้วก็ดูมีผ่านงานมาสัก
อืม อืม
สองสาม บริษัท อ่ะ ก็ดูน่าสนใจดี เลยเข้าห้องประชุมไปเพื่อสัมภาษณ์แก พอเข้าไปปุ๊บ ด้วย step แรกปุ๊บ เราก็ เราก็จะมาวางมาดเข้มๆหน่อย แล้วเราก็จะแบบแผ่รังสีเอามาหิตไปนิดหน่อยครับ พอเรานั่งปุ๊บ เราก็สังเกตเขาตั้งแต่หัวจดเท้านี่มันเป็นสกรีนนะครับ เสร็จปุ๊บ แล้วก็ให้เขาแนะนำตัวนะครับ สิ่งที่เกิดขึ้นคือพอบอกให้เขาพูดปุ๊บเนี่ย อาการอนาล็อกโผล่ขึ้นมาเลยครับ คือปกติคนเรามันเกร็งมันสั่นกันได้ใช่ไหมครับ แต่ถ้าสั่นแบบอันนี้คือสั่นแบบเกินไปอะครับ คือสั่นจนแบบเห็นว่ามือโยกเลยอะ ถ้าถือแก้วน้ำนี่คือน้ำหกหมดแก้วอะครับ ใช่แล้วก็ระหว่างที่เขาพูด
อ๋อคือ
อืม
ไป
อารมณ์นี้
ยิ่งกว่านั้น ยิ่งกว่านั้นยิ่งกว่านั้น
โอ้โห ถ้าอย่างนั้นคือชักแล้วนะ
feel ร่างทรงหรือเปล่าคะ <chuckles>
ใช่แล้วครับ
คือแบบอย่างนี้เหรอ
แล้ว อ่ะ อย่างนี้เลย อย่างนี้เลย
เขาตื่นเต้นหรือเขาอะไรอ่ะ
เขาบอกเขาตื่นเต้นครับ แล้วก็เหงื่อออกตามมือนี่เขาแบบโหเห็นเป็นเม็ดเลย ก็เลยวันนั้นก็เลยรู้สึกแบบโหนี่กูสัมภาษณ์เขาหรือว่ากูแบบทำร้ายเขาก็ไม่รู้
แล้ว แล้วเสียงคุณประวิตรเขาเป็นยังไงครับสมมติอาการเขาเป็นแบบเอออย่างเงี้ยแล้วเวลาถามเขาตอบยังไงอ่ะ
นะครับ เขาก็จะพูดตะกุกตะกักครับ อย่างเช่น สวัสดีครับ ผม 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 ผมชื่อประวิทย์ครับ ผมอายุ ยี่สิบห้า ผ่านงานมาสอง สอง สองที่ครับ ประมาณนี้เลยครับ
โหตื่นเต้นจัดพอจะเข้าใจได้
เลย ไอ้ step เนี้ยเราก็พยายามจะ relax ให้เขาแบบผ่อนคลายขึ้นเนาะ ก็บอกเฮ้ยใจเย็นๆไอ้น้อง เดี๋ยวเราค่อยๆคุยกันเนาะ นะ ก็คุยไปปุ๊บ อ่ะ อาการมือสั่นก็เริ่มดีขึ้นครับ ทุกอย่างเหมือนจะแบบเออจะ happy ending หน่อยเนาะ แต่พอตอนสุดท้ายปุ๊บเนี่ย
อืม
เวลาเราสัมภาษณ์เราก็ต้องแบบกดดันนิดๆนะครับ เพื่อจะได้ให้เขาแสดงสัญชาตญาณบางอย่างออกมาพอมีคำถามไปกดดันเนาะ
อืม
ถามว่าลาออกจากที่ทำงานเก่าทำไมครับ สิ่งที่เขาทำคือเขาหันไปคุยกับสักกลินครับ คือหันไปด้านข้างครับ แล้วเขาก็พูดพึมพำพึมพำอยู่คนเดียว ประมาณว่าปรึกษาตัวเองแต่พูดออกเสียงอะ
คุยกับแม่ซื้อเหรอ
คุย
อะอารมณ์แสดงละครอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ใช่ใช่คุยกับแม่ซื้อ
อ๋อเหมือนแสดงละครเหรอ
ใช่ แต่สมมุติผมถามคุณอุ่นว่า
อ่ะ
คุณอุ่นคุณอุ่นลาออกจากที่เก่าทำไมครับคุณอุ่นหันด้านข้างเลยครับแล้วก็พูดนั่นสิผมลาออกจากที่เก่าทำไมนะอย่างนั้นเลยครับ
เฮ้ย ผมออกจากที่เก่าทำไมวะอ๋อใช่แล้วใช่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 ผมนึกออกแล้วครับว่าผมออกทำไม
เออ ใช่
แบบนี้เหรอ
ใช่ครับใช่ครับเจอแบบนี้เลยครับ
โดยที่เขาก็ยังชักอยู่ด้วยเหรอ
ยังชักอยู่ด้วยครับแต่ชักเบาลงนิดนึงครับ
อ๋อชักเบาลงเมื่อเริ่มเริ่มสงบแล้วแต่เริ่มคุยกับพ่อซื้อแม่ซื้อ
ใช่ครับเริ่มคุยกับตัวเองมากขึ้นครับ
เฮ้ยโอ
ใช่แล้วก็โหสภาพตอนนั้นคือมันมันน่ากลัวไปแล้วครับมันไม่ตลกเลย
้ อันนั้นน่ะเราสัมผัสได้ป่ะว่าเขาตื่นเต้นหรือว่ามันเป็นบุคลิกของเขา
แต่ก็รู้สึกว่า ผมคิดว่าเขาน่าจะมีอาการทางจิตเลยล่ะครับ
โอ้โหแล้วยังไงต่ออ่ะ
ถึงขนาดแบบควบคุมตัวเองไม่อยู่นะครับแล้วก็ไอ้สิ่งที่เกิดขึ้นนะครับที่พูดเล่าเมื่อกี้ก็คือผ่านไปสิบนาทีเองนะครับเวลาสัมภาษณ์คนหนึ่งเนี่ยที่จริงแล้วเนี่ยเราควรจะต้องมีเวลาเขาประมาณสักยี่สิบนาทีอย่างน้อยนะครับ
อืมคุณทูคุณทูได้อย่างเงี้ยอ่ะสมมุติว่าเราเริ่มผ่อนคลายแล้วอะครับคนที่เขาตื่นเต้นอะช่วงแรกๆเข้าใจได้แต่เมื่อนั่งกับคุณทูประมาณสิบนาทีสิบห้านาทีมันน่าจะเบาใจลงอะเขาอาการเขาโอเคขึ้นไหมหรือว่าเขายังคงชักอยู่เขายังคงแบบฮืออยู่
พีคสุดนะครับก็น่าจะเป็นตอนที่หันไปถามแม่ซื้อนั่นแหละครับนี่คือพีคสุดอ่าแล้วหลังจากนั้นเขาก็จะผ่อนคลายมากขึ้นนะครับพอตอน
โอ้ อ๋อ
อืม
จบของการสัมภาษณ์เนี่ยเขาก็ขอโทษขอโพยบอกว่าผมน่าตื่นเต้นมากจริงๆครับพี่ประมาณนั้นครับแต่ก็คิดในใจว่าโหถ้ามึงตื่นเต้นเบอร์นี้อ่าเวลาทำงานจริงๆนี่จะเป็นยังไงวะเนี่ย
เออโอ้โหแล้วสรุปเขาได้งานไหมเนี่ย
คิดว่าไงครับคิดว่าผมควรรับเขาดีป่ะ
<laughs> เขามาสมัครตำแหน่งไหนอ่ะมันอาจจะแบบว่าเฮ้ยไม่ต้องเจอคนเยอะหรือเปล่าโดยที่เขาอาจจะเขินคนอะไรแบบนี้ไหม
คือในฟังก์ชันที่ผมดูแลทั้งหมดครับคือเซลล์กับ marketing อ่ะไม่มีตำแหน่งไหนเลยที่ไม่เจอคน
โอ้โห เป็น sales marketing ไงก็ต้องเจอคนเนาะ
ใช่ครับ
นี่คือเคส
ก็เลยก็ต้องปฏิเสธเขาไป
อืม อ่าพลอยเคยเจออะไรแบบนี้ไหมเจอแบบว่ามาถึงมามาแบบ
มาชักใส่เหรอคะ
มาชักใส่อย่างเงี้ยไม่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 แบบเออแบบเขินพลอยมากเงี้ยอืม
อ๋อยังไม่เคยเจอค่ะยังไม่เคยเจอค่ะก็ไม่นึกภาพไม่ออกเหมือนกันว่าถ้ามีคนมาชักตรงหน้านี่จะทำยังไง
ยังไม่เคยใช่ไหม อ่า เราใช้คำใหม่ดีกว่าใช้คำว่าเสียบุคลิกอ่าสั่นดีกว่าเออพอพลอยพูดชักแล้วพี่ไม่ค่อยจะดีเท่าไหร่ละเออ
อ๋อสั่นอ๋อ ใช่ แต่พี่อุ่นยิ้มนะ
พี่ยิ้มเพราะว่าพี่นึก
<chuckles>
ดูท่าทางมีความสุขนะครับ
ผมกำลังนึกภาพอยู่ว่ามันต้องตื่นเต้นเบอร์ไหนถึงขั้นชักแบบนั้นนะแต่ถ้าคุยคนเดียวเราเข้าใจได้มันบางครั้งมันทวนกับตัวเองผมก็เป็นบางทีอ่ะพอมันไม่มีสติแล้วมันเลยต้องพูดออกเสียงมาแบบอ๋อนั่นน่ะสิเออกูลาออกทำไมวะเออ
ค่ะ อาจจะแบบซิตคอมไม่ถูกที่เนาะอืม
อ๋อครับผมใช่ใช่ใช่อะไรประมาณนั้นมันเป็นไปได้แต่ว่าถ้าสมมติว่าตื่นเต้นถึงขั้นแบบกึกกึกกึกมันต้องแบบขนาดไหนอ่ะมันต้องแบบอาการจะหนักมาก
เขาอาจจะประหม่ามากๆหรือเปล่าคะ
มากๆเป็นไปได้เป็นไปได้ครับเป็นไปได้
อาจจะแบบเอ๊ะมีอะไรไหม
ใช่ผมจะเป็นตอนที่ผมเจอกับผู้หญิงที่ผมชอบ
ก็คือจะชักใส่เขา
ตอนนี้เป็นอยู่อะครับ
ไม่ให้ใช้คำว่าชักแล้วเออ
สั่นสั่นใส่เขา
ใช่เวลาที่เราเจอผู้หญิงที่ชอบมันจะอาการเดียวกันพี่ทู
อ๋อ ค่ะ
คือมันจะประหม่ามันจะสูญเสียความเป็นตัวเองแล้วมันทำอะไรไม่ถูกเว้ยพลอยมือเย็นเท้าชาแล้วก็ตาล็อกแรกแล้วก็ไม่รู้จะพูดอะไร
แต่เพราะว่ามันคงไม่ถึงขั้นแบบมันมันมากไปไงพี่อุ่นใช่ไหม
พี่พี่ทูเขาอาจจะกลัวเราไม่เห็นภาพแต่ว่าพี่รู้สึกพี่เป็นอย่างนั้นในใจอ่ะพี่เคยเจอผู้หญิงที่ชอบแล้วอาการแบบที่พี่ทูบอกเนี้ยพี่ถามเขาว่ากินข้าวยังครับแล้วผ่านไปประมาณห้าวิก็ถามเขาว่ากินข้าวยังครับพี่ถามแล้วสามรอบแล้วอาการก็ลกๆแบบเนี้ยแต่ว่าไม่ถึงขั้นแบบ
อ่
แต่รู้สึกข้างในอ่ะแบบเดียวกันเลยแบบมันมันลนลานมันไม่รู้จะทำอะไรแล้วอะมันเสียบุคลิกอ่ะมันคืออาการประหม่าเว้ยแบบอาจจะคาดหวังเยอะแล้วก็กลัวจะไม่เป็นอย่างที่เราคิด
อืม
เหมือนกับที่แบบมาสมัครงานแล้วก็กังวลว่าจะเจอคำถามที่เราไม่คาดฝันกลัวไม่ได้งานแบบนี้ใช่ป่ะพี่ทู
ค่ะ
เมื่อกี้พูดขึ้นมานึกขึ้นได้เลยครับเขามีจังหวะแหลกจริงๆด้วยแล้วเขาใช้วิธีในการเค้นคำพูดของเขาออกมาคือเขาเขาตบหน้าอกตัวเองแบบแรงๆสองทีไม่ไหวแล้วอันนี้
อืม อ๋อคือตื่นเต้นจัดเลยทำร้ายตัวเองเลยเหรอ
ใช่ตบ ตีครับตีแบบแบมือนะไม่ใช่กำมือนะครับตบหน้าอกแบบเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยอะไรเงี้ย
อ๋อแบบ เรียกสติตัวเองเรียกสติตัวเองผมเข้าใจผมว่าอาการของคนประหม่าเว้ยพลอย
ใช่ครับ
อืม
อาการของคนประหม่าแค่แสดงออกอย่างไรแบบเขาพยายามเรียกสติตัวเองอะไรแบบเนี้ยเราเคยเป็นเราเคยเป็นแต่ว่าอาจจะไม่ได้แสดงออกเยอะแบบแบบ
ค่ะ อาจจะผิดที่ผิดเวลาไปหน่อยเนาะ
ใช่ใช่ใช่เข้าใจเขาได้เข้าใจเขาได้แต่บางคนก็อาจจะแสดงออกเยอะเขาพยายามเรียกสติแล้วก็เขาประหม่านั่นเอง
ค่ะ
เป็นไปได้เป็นไปได้พี่ทูเคยมีเคสอื่นไหมพี่ทูที่แบบเจอแบบพนักงานหลากหลายรูปแบบเลยนี่
โอ้ ใช่ครับเอาเคสสัมภาษณ์ก่อนก็ได้นะครับ
ได้
อันนี้พอดีจากจากที่ทำงานที่เก่าแล้วกันนะครับไม่ใช่ที่นี่เนาะก็เป็นบริษัทแห่งหนึ่งขึ้นต้นด้วยตัว
อืม
H แล้วกันนะครับสงวนนามไว้นิดนึงนะครับตอนนั้นก็มีรับสมัครพนักงานนี่แหละครับเนาะตอนนั้นเป็นวันตำแหน่ง merchandiser ครับก็คือจัดซื้อนั่นแหละก็
อืม
request ไป เอช อาร์ ตามกระบวนการปกติก็น้องคนนี้ก็เขาก็ส่งโปรไฟล์เนาะส่ง ซี วี มาให้ดูตอนนี้ที่นี่เขามีกระบวนการนะครับก็คือการที่จะต้อง pre-test ก่อนที่จะส่งให้กับหัวหน้างานเขาก็จะมี test เป็นข้อเขียนทั้งแบบที่ความถนัดทางวิชาชีพแหละแล้วก็เป็นทางจิตวิทยาครับแล้วพี่คนนี้ผมจำชื่อแกได้เลยแกชื่อพี่ดิวแล้วกันเนาะเป็นเอช
อืม
อาร์ แกก็มาเล่าให้ฟังอีกทีหนึ่งแล้วกันแกก็บอกว่าไอ้คนเนี้ยที่เราอะอยากได้อะพี่อะเจอมาแบบนี้นะสิ่งที่แกเจอก็คือระหว่างที่ให้น้องคนนี้ครับนั่งทำข้อสอบอยู่นี่แหละอยู่ดีแกก็ตกลงจากโต๊ะนะครับเหมือนปากกงปากกาตกแล้วก็ร่วงลงมาจากโต๊ะเลยแล้วก็ลุกขึ้นมาโวยวายกับพัดกับเพียดแล้วก็ร้องไห้พี่ดิวก็เลยเข้าไปถามแกบอกเฮ้ยน้องเป็นอะไรทำไมอะอะไรเกิดขึ้นแกก็พยายามรวบรวมสติเนาะแล้วแกก็กลับไปนั่งทำข้อสอบต่อแต่กระบวนการที่แกทำข้อสอบคือช้ามากคนอื่นที่มาก่อนเนี่ยให้มาที่หลังเนี่ยแกไปเสร็จแล้วนะครับให้หัวหน้างานสัมภาษณ์เรียบร้อยแต่แกนี่ก็ยังนั่งทำอยู่แล้วก็ผ่านไปอีกสักห้านาทีครับแกก็ลุกขึ้นมาอีกครั้งหนึ่งพร้อมกับอาการที่แบบหงุดหงิดร้องไห้แล้วแบบเหมือนไม่พอใจอะไรสักอย่างครับแล้วพี่ดิวก็เข้าไปถามน้องเป็นไรคะเกิดอะไรขึ้นเขาก็ตะโกนขึ้นมาว่าเป็นอย่างนี้ตั้งแต่เช้าเลยนะกูเนี่ยอดทนกับมึงมามากแล้วเริ่มตั้งแต่กูออกจากบ้านเลยนี่คือสิ่งที่พี่ดิวเขาเล่าให้ฟังจับใจความพี่ดิวก็พยายามแบบเฮ้ยไกล่เกลี่ยเฮ้ยมันเกิดอะไรขึ้นวะแกก็เล่าให้ฟังว่าอาชีพแกที่เป็น เอช อาร์ มาแบบสิบกว่าปียังไม่เคยเจอขนาดนี้เลยก็ได้ใจความว่าไอ้น้องคนนี้บอกว่าเทวดาประจำถิ่นนะครับทะเลาะกับเทวดาประจำตัวของตัวเองนะครับกลั่นแกล้งตัวเองตั้งแต่ตอนออกจากบ้านจนมาถึงที่ทำงานนะครับ
เอ๊ะ พี่ทูพี่ทูอันนี้ที่ทำงานพี่ทูใช่ศาลทรงเจ้าปะเนี่ยเขาเขาบอก
ก็เลยไม่เข้าใจเหมือนกับว่าเขาเดินทางมาข้ามข้ามถิ่นเนาะแล้วเทวดาประจำถิ่นเขาเนี่ยประจำถิ่นที่บริษัทเนี่ยไม่เอื้ออำนวยให้เขากลั่นแกล้งเขาทุกวิถีทาง
อ๋อเทวดาทะเลาะกัน เคยดูโจโจ้ป่ะโจโจ้ล่าข้ามศตวรรษอะ
ใช่
เคยดู
สแตนสแตนทะเลาะกัน
แตนสแตน
สแตนทะเลาะกันก็เลยแสดงออกโดยการแบบว่าเกรี้ยวกราดปัดโต๊ะใช่ป่ะ
โอ้
ใช่
แต่ว่าอันนี้เขาจริงจังใช่ป่ะเขาไม่ได้อำเราเลยใช่ป่ะอันนี้พี่ดิวมาเล่าให้คุณทูฟังพี่ดิวมาเล่าให้พี่ทูฟังใช่ป่ะ
จริงจังไม่อำเลย ให้ดูกล้องวงจรปิดด้วย
โอ้โหแล้วแล้วแสดงว่าพี่ทูเห็นภาพเลยว่าเขาเกรี้ยวกราดขึ้นมาเลย
ใช่ครับชัดเจนมาก
ตอนนั้นเขามีสติป่ะหรือว่าเขาขาดสติไปพักหนึ่งเลยแล้วค่อยเรียกสติมาเล่าให้ฟังว่าอ๋อเทวดาเขาทะเลาะกันหรือว่าเขาแบบ
ใช่ ใช่ครับเขามีสติครับเหมือนเขาทะเลาะกับใครสักคนหนึ่งอยู่ประมาณนั้น
อืม
โอ้สมมติผมกำลังนึกภาพอยู่ว่าแบบ
ค่ะ
วันหนึ่งเราเสียสติขึ้นมาแล้วเราแบบไปทำลายข้าวของอ่ะแบบอยู่ในองค์กรทำลายข้าวของมาแล้วเจ้านายถามว่าคุณเป็นอะไรอ๋อเทวดาประจำตัวผมเขาทะเลาะกับเทวดาของอีกคนครับได้ป่ะพลอย
อ่าฮะ ไม่ได้
ได้มาแล้วครับ
ไม่ได้ไม่พลอยพลอยเชื่อว่าเขาคงมีปัญหาอะไรบางอย่างแหละแต่
อืม สมมติอยู่ดีพี่หอมแก้มพลอยอย่างเงี้ยแล้วพี่ก็บอกว่าเทวดาพี่อยากหอม
อ๋อ <laughs> ก็ไม่ผิด
ใช่ป่ะ
อ่าเป็นความผิดเทวดา
เออ
อืม
เราอ้างเทวดาได้ด้วยเหรอ
โอ้โหพูดแบบมีความหวังด้วยนะครับเนี่ยเห็นสายตาเมื่อกี้
<laughs> มันมันเป็นไปได้เหรอการพูดถึงเทวดาแล้วยังไงสุดท้ายสุดท้ายเรื่องราวอย่างนี้จบยังไงครับพี่ทู
คือพี่ดิวนะครับเขาก็สกรีนให้เขาก็แบบประคบประหงมน้องคนนั้นนะครับพาจูงมือลากลงไปส่งนะจากชั้นสี่ไปชั้นหนึ่งนะครับนั่งรถแท็กซี่กลับบ้านด้วยดีนะสวัสดิภาพแล้วก็บอกว่าถ้าน้องพร้อมเมื่อไหร่น้องค่อยมาอีกทีหนึ่งแล้วกันให้ไปเคลียร์กับเทวดาประจำถิ่นให้เรียบร้อยก่อนนะคะ
อืม <laughs> ถ้าเป็นเคสอื่นก็บอกอ่ะไปสงบสติอารมณ์ให้เรียบร้อยแต่เคสนี้บอกว่า
ให้ไปเคลียร์ก่อน
ไปเคลียร์กับเทวดาประจำถิ่นก่อน่
ใช เดี๋ยวเข้ามาไม่ได้อีกมาอีกเดี๋ยวมีปัญหาอีกนะ
เออ โอ้
อืม
เฮ้ยน่าสนใจจังเลยอ่ะคุณทูอู๋คุณก็เป็นคนสัมภาษณ์ในโคตรคูลนี่นาคุณเคยเจออะไรแบบนี้ปะเนี่ย
ถ้าในเคสแบบนี้ผมยังไม่เคยเจอเพราะว่าเพราะว่าก่อนมาเนี่ยคือผมเคลียร์กับเจ้าที่อะไรให้เรียบร้อยหมด
อ๋
<laughs>
ไม่
อ
เคลียร์ให้เรียบร้อย
อ่าไม่มีโอกาสว่าวันนี้นะเดี๋ยวจะมีคนมาสัมภาษณ์
อ่า
เจ้าที่ที่อยู่ที่นี่อ่าช่วยเปิดทางคุยกันดีๆ
อืม
อ่าตอนเนี้ยแบบสังคมไทยมันก็มันก็ไม่ค่อยดีอยู่แล้วแต่อย่ามาทะเลาะกันเองเลยอะไร
อืม
อ๋อเคลียร์
ใช่
อ่าดึกไปทางเก่งซะละ <laughs> อ๋อเคลียร์กับเทวดาประจำถิ่นซะละเออเฮ้ยไอ้อู๋แต่ว่าเหตุผลนี้ดีนะเว้ยสมมติมึงทำงานพลาดขึ้นมาพี่โอ๊ตด่ามึงบอกพี่ผมขอโทษทีพี่จริงๆกับผมตั้งใจมากเลยผมมีสตินะ
โอเคโอเค
แต่ว่า
แต่ว่าเทวดาประจำถิ่นผมเขาไม่สบายพี่
อ่าว่าผมบอกแบบเนี้ยแล้วก็เดี๋ยวพี่โอ๊ตก็บอกว่าเอ้ยเทวดาประจำตัวกูก็ไม่ชอบนะแบบ
ครับ
เออ
<laughs> เฮ้ยเรื่องนี้น่าสนใจว่ะเรื่องนี้น่าสนใจไปมีโอกาสเดี๋ยวผมเจอคุณริวจิตสัมผัสแล้วจะชวนคุยเรื่องนี้ว่ามันมีอยู่จริงหรือเปล่าเรื่องเทวดาประจำตัวเทวดาประจำถิ่นเนาะพี่ทูเนาะ
อืม
ช่วยวินิจฉัยด้วยนะครับคุณหมอ
ได้ได้ได้ดีมากแต่ว่าเรื่องนี้เราผมผมรู้สึกว่าเราไม่รู้จะช่วยให้คำปรึกษาแก้ไขยังไงนะเรารับฟังแล้วก็มันเหมือนเป็นการระบายเนาะ
ก็วันนั้นเป็นวันดีๆของผมจริงๆครับที่ได้รับฟังเรื่องนี้
พี่ทูมีเรื่องอื่นอีกไหมอ่ะเคสพี่ทูแม่งน่าสนใจจังเลยว่ะเคสแรกเป็นแบบคุยกับแม่ซื้อเป็นลนลานเคสที่สองมีสแตน เออมีอีกไหม
ที่โคตรคูลมีการลางานแบบไหนที่แปลกบ้างไหมครับ
ลางานแบบที่แปลกอะครับก็จะต้องเป็นแบบว่าป่วยกระทันหันอะไรแบบนี้ไหมพี่อู๋
มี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 ที่แปลกๆสุดที่เคยเจอก็คือขอลางานไปสงบสติอารมณ์
เฮ้ยใครอะลางานไปสงบสติอารมณ์แจ้งลาวันไหน
อ่าคือมาทำ มาทำงานแล้ว
มาทำงานแล้วแล้วขอกลับบ้าน
ขอมามาทำงานตอนสิบโมง
เออ
ขอลาไปสงบสติอารมณ์ตอนสิบเอ็ดโมง
จริงเหรอใครวะ
แล้วก็ไม่มาเลยเดี๋ยวเล่าให้ฟังเดี๋ยวค่อยเล่า
อ่าโอเคเคยมีเคสแปลกสุดแบบนี้
เคยครับแปลกแปลกสุดแปลกสุด
ใครวะเนี่ย
นี่คือโคตรคูลแปลกสุดคือมาสิบโมงสิบเอ็ดโมงขอลาของคุณทูเป็นยังไง
ก็น้องคนนี้ที่จริงก็คือชื่อน้องโบแล้วกันนะครับ มาทำงานแล้วนะครับในตำแหน่ง Marketing Coordinate เพิ่งจะเพิ่งมาเริ่มงานได้ประมาณสัก สองสาม อาทิตย์ครับเราก็เป็นความแบบภาคภูมิใจว่าเฮ้ยในแผนกเราก็มีแบบสาวๆหน้าตาดีเจนใหม่มาแล้วเว้ยอะไรอย่างเงี้ยมีอยู่วันนึงครับก็ตอนสักประมาณหกโมงเช้าเนาะผมก็ได้รับไลน์จากน้องเขาเด้งขึ้นมามันก็ประมาณว่าสวัสดีครับพี่ทูแล้วก็ครับมีอะไรครับน้องโปรนี่เขาก็บอกว่าพี่ทูคะหนูมีเรื่องอยากจะบอกพี่ค่ะเขาก็บอกว่าพี่คะวันนี้หนูไม่สบายหนูอยากจะขอลาป่วยหนึ่งวันนะคะแล้วก็ด้วยความแบบ feeling แบบหัวหน้าที่ดีเนาะก็ต้องถามอาการนิดนึงว่าเป็นอะไรเขาตอบมาว่าพี่ทูคะหนูเป็นร้อนในหนูขอลาหนึ่งวันนะคะ
เป็นร้อนในขอลาหนึ่งวัน
ผม ได้รับการ ครับร้อนในอาการหนักมากเลยนะครับ
อืม ร้อนในคืออารมณ์เป็นร้อนในในปากแบบนี้ใช่ไหมแบบเป็นแบบว่ากินของทอดมากไปอ่ะเนาะ
ผมก็สตันไปหนึ่ง ใช่ครับใช่ครับ เป็นอยู่เม็ดเดียวแหละครับ
อืม
ทำไมถึงรู้รู้ไหมครับ ผมบอกเขาว่าอะไรวะน้องน้องแค่เป็นแค่ร้อนในทำไมต้องลาลาป่วยเลย
อืม
เขาทำไงรู้ไหมครับเขาปิ้นปากครับเขาปิ้นปากออกมาครับแล้วก็หยิบโทรศัพท์มาถ่ายรูปครับแล้วก็ส่งรูปร้อนในมาให้ผมดูครับ
ทำไงฮะ ถ่ายเม็ดอันนั้นมาให้ดูยืนยันว่าฉันป่วยเป็นร้อนใน
ใช่ครับ
เขาอาจจะต้องพูดทั้งวันหรือเปล่าคะเขาเลยแบบว่าเอ๊ะวันนี้อาจจะแบบไม่ไหวเดี๋ยวจะกระทบแผลใน
นึกไม่ออกเลยว่าถ้าวันหนึ่งน้องโบเป็นฤทธิ์สีดวงอ่ะ
ลาออก <chuckles>
นั่นแหละครับ
แล้วยังไงคุณพอพอ
เปล่าครับลาออก
พอพี่ทูรับรูปร้อนในหนึ่งเม็ดท้วนทำยังไงต่อ
ผมก็ส่งสติกเกอร์ไปถอนหายใจครับผมก็ไม่รู้จะทำยังไงเหมือนกันครับ
อนุญาตให้เขาลาไหมอ่ะ
ก็อนุญาตครับก็ที่จริงก็ต้องแบบพูดแบบนี้เลยครับว่าแล้วแต่มึงเลยครับถ้าเป็นอย่างนี้
<laughs> เอาแต่ว่ามองในมุมน้องเขาก็เขาก็อาจจะป่วยเจ็บจริงๆอ่ะแล้วมันอาจจะจำจำเป็นต้องพูดอ่ะเนาะเออ
เดี๋ยวมันกระทบอ่าในกระพุ้งแก้มเดี๋ยวมันกัดโดนหรือเปล่าเดี๋ยวมันจะเจ็บ
ใช่ไหม แล้วก็จริงใจโดยการถ่ายรูปไปให้ดูฉันไม่ได้โกหกใช
เดี๋ยวไม่เชื่อ่ อืม
หืม
เฮ้ยอะไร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 
ดีครับ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยโอ้ซี อี โอมาเยี่ยมเยียนพร้อมเพื่อนด้วยอ่ะเฮ้ย
สวัสดีครับ
ฝากนี้หน่อยสิ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
วันอาทิตย์นี้เราเจอกันนี่วันอาทิตย์นี้
วันอาทิตย์นี้เจอ
ชอบมาก
เออวันอาทิตย์นี้เราเจอกัน
กันครับ วันอาทิตย์นี้เจอกันครับสนุกมากๆครับใครอยากจะมาซื้อของรีบมาตั้งแต่สิบโมงเที่ยงนะครับเพราะว่าเดี๋ยวของหมดนะครับ
สวัสดีครับ
อ่า
ฝากเพลง วาย ทู เค Lover ด้วยนะครับห้าแสนวิวแล้วครับเออวิวช้านิดนึงแต่ขอโทษฝากด้วยนะครับ
เออ
เด็ดดวงมากครับฮับสู้
กูว่าสแตนของสายแรกน่าจะประมาณนี้แหละเดินออกมามืดๆด้วย
เดินตัดกล้องด้วย
คุณทูยังอยู่ไหมเนี่ยคุณทู
ยังอยู่ครับแต่ผมว่าเขามาเยี่ยมพยาบาลมากกว่า
มา มามาเยี่ยมพยาบาลใช่ปกติไม่เคยมาเลยอ่ะพี่ทูก็คือโทรมาเล่าให้ฟังถึงเรื่องที่อยู่ตำแหน่งนี้เจอคนมากมายเนาะ
ใช่ครับหลากหลายแบบ
ในฐานะที่พี่ทูโทรมาแล้วแล้วก็มีโอกาสได้พูดคุยกับคนที่เวลามาสมัครงานจะต้องเจอคนสัมภาษณ์แบบนี้มีคำแนะนำอะไรดีๆให้คนที่แบบสมัครงานใหม่เตรียมความพร้อมไหมคุณควรจะต้องเตรียมเนื้อเตรียมตัวยังไงก่อนที่จะไปสัมภาษณ์ทำงานอ่ะ
สิ่งแรกที่ผมอันนี้เป็นการเป็นงานนะครับสิ่งแรกที่ควรจะมีคือสติครับเพราะว่าจริงๆแล้วผมว่าเป็นเรื่องสำคัญครับถ้าไม่งั้นเนี่ยเราจะเอาความสามารถที่มีของเราครับออกมาได้ไม่ค่อยดีเท่าไหร่เพราะว่าอย่าลืมนะครับว่าเวลาสัมภาษณ์เนี่ยเรามีเวลาให้กับผู้สัมภาษณ์เนี่ยเต็มที่เลยก็ชั่วโมงหนึ่งทำไงถึงจะให้เขาเข้าใจเราให้ได้มากที่สุดว่าเรามีความสามารถมากเพียงพอที่จะสามารถทำงานในตำแหน่งนั้นได้แล้วก็อีกเรื่องนึงก็คือ be yourself ครับก็ให้ความเป็นตัวของตัวเองเนาะผมเองในส่วนตัวเองอาจจะไม่ชอบคนที่ประดิษฐ์ประดิษฐ์พฤติกรรมมานะครับเพื่อสัมภาษณ์เอาใจนู่นนั่นนี่นะให้ได้งานหรือว่ามาถึงปุ๊บมามาถึงก็อวยเลยครับพี่เชียร์อะไรครับอ๋ออาร์เซนอลครับอุ้ยพวกเดียวกันเลยอะไรเงี้ยผมไม่ไม่เป็นอย่างนั้นนะครับ
อืม อืม ล้นไปหน่อยอืม
ใช่ ล้นไปหน่อยล้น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 อย่างเงี้ยไม่ค่อยโอเครู้เลยว่าประดิษฐ์ผมเองอ่ะที่จริงอ่ะมันเหมือนกับว่าเราจะหาลูกน้องใช่ไหมครับมันก็เหมือนกับว่าเรากำลังจะหาเพื่อนเข้ามาอยู่ในในบริษัทเดียวกันสิ่งหนึ่งที่ควรจะมีนอกจากความสามารถก็คือความเขาเรียกอะไรการที่เราเข้ากันได้เนาะเออฉะนั้นเนี่ยอยากให้เป็น
อืม
be yourself เนาะก็เป็นตัวของตัวเองซะแล้วก็ที่จริงมันจะเป็นการคัดสรรโดยการเลือกทั้งสองฝ่ายนะครับก็คือบริษัทเองก็จะเป็นคนเลือกคุณเองก็จะมีสิทธิ์เลือกบริษัทเช่นเดียวกันเนาะถ้าสมมุติว่าอยากจะทำแล้วให้มันแบบอยู่ได้มีระยะเวลาที่ยาวนานเจริญเติบโตในหน้าที่การงานเนาะผมว่าสองเรื่องเนี่ยเป็นเรื่องสำคัญจริงๆครับ
อืม อ่าเป็นตัวเอง
ค่ะ
แล้วก็ไม่ต้องประดิษฐ์อะไรเยอะเนาะตั้งสติแล้วก็ไปพูดคุยแบบจริงใจโอเคไหมพี่ทู
อืม
โอเคจ้า
ขอบคุณมากมีโอกาสคุยกันครับ
ครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ